สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งกับอ่องดีอาร์ตประจำวันที่ 15 มิถุนายน พศ 2567 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ่องด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube ทีเด็ดอ่องดีอาร์ตหรือแฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะ การพูดหรือการวิเคราะห์อาจจะติดติดขัดขัดๆต้องขออภัยด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ ใครที่สนใจทีเด็ดแม่นๆตรงๆ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ @abb88 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม ก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกับทางเราได้เลยนะครับ ในส่วนของค่ำคืนที่ผ่านมาเหตุการณ์ในกลุ่ม VIP ของเรา เราก็พาบวกบอลสดกันไป และยังคงพากำไรอยู่ตามเคยนะครับ ในส่วนของคู่บอลที่อ่องจัดให้ก็ไม่แพ้กันครับ ยังคงบวกกันเช่นเคยนะครับ2คู่อีก 1 คู่เข้าครึ่งนะครับ เข้ามาเข้าน้อยตรงนี้อยู่ที่การลงทุนนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP ของเรา ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ @abb88 ย้ำนะครับ @abb88 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็สวัสดีกันอีกรอบอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ก็มีบอลเตะกันค่อนข้างเยอะพอสมควร ในค่ำคืนนี้ก็มีบอลยูโร 2024 กระชับมิตรทีมชาติ ฟินแลนด์ครับ สวีเดนซูเปอร์เลเทนไอร์แลนด์ดิวิชั่น1 Japan เจลีกดิวิชั่น1 Japan เจลีกดิวิชั่น2เกาหลีดิวิชั่น1และอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับ คืนนี้ก็มีให้ชมหลายคู่เลยนะครับ สามารถเลือกชมเลือกเชียร์กันได้เลย มีคู่ที่น่าสนใจอยู่เยอะครับในค่ำคืนนี้ เช่นเคยครับ วันนี้อ่องก็มีคู่บอลที่น่าสนใจอยู่ 3 คู่มาฝากกันอีกเช่นเคย เป็นศึกฟุตบอลยูโร 2024 ซึ่งในค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนกันบ้าง เรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับศึกฟุตบอลยูโร 2024 เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติฮังการีครับทีมอันดับ 26 ของโลก พบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทีมอันดับ 19 ของโลก ลงเตะกันที่สนามไลท์เอเนอร์กีสตานิโอนสนามของโคโลนนะครับ ลงเตะกันเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ มาดูการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันครับ การพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับ เคยพบกันมาแล้วนะครับ2ครั้ง ฮังการีก็แพ้ไปทั้ง 2 ครั้งนะครับ พบกันครั้งล่าสุดเมื่อปี 2017 ที่ผ่านมา สวิตเซอร์แลนด์ก็ชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์ 5-2 นะครับ มาดูการทำเงินของทั้งสองทีมนี้กันครับที่เคยพบกันมา ฮังการีเปิดราคารองมา 2 ครั้งนะครับทำเงินไม่ได้เลยเสียไป 2 ครั้งนะครับ สูงต่ำจบเกมสูงไป 2 ครั้งนะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฮังการีกันครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฮังการีนะครับชนะมา 4 ครั้งแพ้ 1 ครั้งนะครับ ครั้งล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะอิสราเอลมานะครับเมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมาในรายการกระชับมิตรด้วยสกอร์3-0นะครับ มาดูการทำเงินของฮังการีกันครับ ฮังการีครับเปิดราคาต่อมา 4 ครั้ง และราคาเสมอมา 1 ครั้งทำเงินไปได้ 4 ครั้งเสียไป 1 ครั้งนะครับสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป 3 ต่ำไป 2 นะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสวิตเซอร์แลนด์กันครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสวิตเซอร์แลนด์นะครับชนะมา 2 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง และเสมอมา 2 ครั้ง ล่าสุดก็เสมอ โดยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสเตรียนะครับเมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมาในรายการกระชับมิตรด้วยสกอร์1-1นะครับมาดูการทำเงินของสวิตเซอร์แลนด์กันครับสวิตเซอร์แลนด์ครับเปิดราคาต่อมา 4 ครั้ง ราคารองมา 1 ครั้งทำเงินไปได้ 3 ครั้ง และเสียไป 2 ครั้งนะครับสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป 1 ครั้ง และต่ำไป 4 ครั้งนะครับคืนนี้ครับคู่นี้เปิดราคามาก่อนไหลที่ฮังการีต่อปอนะครับสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับมาดูความพร้อมของทางฮังการีกันครับถ้าดูจากสถิตินะครับจะเห็นได้ว่าฮังการีเองก็ไม่เคยชนะทีมอย่างสวิตเซอร์แลนด์ได้เลยนะครับแต่ผลของการแข่งขันก็ตั้งแต่ปี 2017 ซึ่งก็ผ่านมาแล้ว 8 ปีนะครับแต่ถ้ามองในการแข่งขันนัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทีมที่ค่อนข้างแพ้ยากไปแล้วนะครับและก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างแจ่มเลยเก็บชัยชนะไป 4 เกมแพ้เพียง 1 เกมเท่านั้นนะครับทำประตูไปได้ 10 ลูกเสียเพียง 3 ลูกเท่านั้นครับจาก 5 นัดหลังสุดผลงานเข้าขั้นดีเลยนะครับทีมฮังการีนี้เช่นเดียวกันกับตัวผู้เล่นครับที่ตอนนี้เข้าขากันสุดๆและยังคงมากันครบเลยนะครับในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นโดมินิกโซบอตไลตัวเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลวิลลี่ออบาอันติล่าซาไลโลลันซานไลและหน้าเป้าตัวเก่งอย่างบาน่าบาวาก้าและมาตินอดัมนะครับสองกองหน้าตัวเก่งที่พร้อมสำหรับคืนนี้ด้วยคาดว่าคืนนี้ครับเทรนเนอร์อย่างมาโก้ลอสซี่นะครับน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยจะมีตัวทำเกมอย่างโดมินิกโซบอตไลและโลนันซานไลคอยสนับสนุนหน้าเป้าตัวจบสกอร์อย่างบานาบัสวาก้าที่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้นะครับมาดูความพร้อมของทางสวิตเซอร์แลนด์กันครับสวิตเซอร์แลนด์ครับภายใต้การคุมทีมของมูรัตยาคินผลงานอุ่นเครื่องนัดล่าสุดพวกเขาก็เสมอมากันกับออสเตรีย1-1นะครับที่ผ่านมาซึ่งถ้ามองจากนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ไม่สามารถตัดสินได้นะครับเพราะเป็นการลองทีมและต้องเล่นถนอมตัวนักเตะด้วยเล่นกันแบบระมัดระวังกันสุดๆผลจบเสมอไปก็ไม่แปลกครับเพราะออสเตรียก็ไม่ใช่หมูที่จะเคี้ยวเล่นง่ายๆนะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับที่เก็บชัยมาได้ 2 เกมเสมอ 2 เกมและแพ้มา 1 เกมทำประตูไปได้ 6 ลูกเสีย 2 ลูกเท่านั้นนะครับจาก 5 นัดหลังสุดซึ่งผลงานก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับและยังคงไม่แพ้ใครเยอะเสียประตูยากมากพอสมควรครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ครับทางด้านมานูเอลอาคันยี่กองหลังจากแมนซิตี้นะครับและฟาเบียสแชร์กองหลังจากนิวคาสเซิลน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันกับกลางรุกตัวเก่งกัปตันทีมอย่างกานิชชาก้าก็น่าจะลงมาปั้นเกมในแดนกลางเช่นเดิมครับโดยคาดว่าครับมูรันยาคินน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 เหมือนกันกับฮังการีนะครับโดยจะมีมานูเอลอาคันยี่และฟาเบียนแชร์คอยเก็บกวาดหลังบ้านและให้กานิชชาก้าครับปั้นเกมร่วมกันกับสตีเวนซูเบอร์คอยสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเชกี้อัมดูนี่ที่คอยรอจบสกอร์ในค่ำคืนนี้นะครับทัศนคติครับถ้ามองจากภาพรวมแล้วทั้งสองทีมครับมีผลงานที่ใกล้เคียงกันกินกันยากครับเรื่องชื่อเสียงและนักเตะก็พอๆกันครับการพบกันครั้งนี้อยู่ที่ว่าใครจะเหนียวกว่าหรือเล่นเนียนตากว่ากันและถ้าใครเบิกประตูแรกได้ก่อนผมมองว่าจะไม่ค่อยสนุกแน่นอนครับทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันใกล้เคียงกันแบบนี้ยิงกันไม่เยอะครับแต่จะเป็นการต่อบอลแน่นอนครับสวิตเซอร์แลนด์เองก็ไม่อยากมาเปิดเกมแรกโดยการแพ้อย่างแน่นอนครับส่วนฝั่งฮังการีเองรอบนี้เขาก็มาแบบฟอร์มโหดกันเลยกลายเป็นทีมที่แพ้ยากไปซะแล้วเรทราคาเปิดมาให้ฮังการีเป็นฝ่ายต่อปอ แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองดีกว่าครับเพราะฟอร์มของทั้งคู่สูสีใกล้เคียงกันเลยแถมขุมกำลังก็มีคุณภาพใกล้เคียงกันครับและเป็นการพบกันนัดแรกในศึกยูโรครั้งนี้คงไม่มีใครอยากแพ้ตั้งแต่หัววันอย่างแน่นอนครับเกมวันนี้อยู่รองดีที่สุดครับผมมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางรองสวิตเซอร์แลนด์ปอราคานี้ยิ้มรอรับทรัพย์ได้เลยครับเรามาต่อกันที่คู่ที่2เลยนะครับศึกฟุตบอลยูโร 2024 เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสเปนทีมอันดับ 8 ของโลกพบกับทีมชาติโครเอเชียทีมอันดับ 10 ของโลกลงเตะกันที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมสนามกีฬากลางของเยอรมนีนะครับลงเตะกันเวลา 22:59 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกันของทั้ง2ทีมนี้ครับการพบกันของทั้ง2ทีมนี้นะครับเคยพบกันมาแล้ว7ครั้งนะครับสเปนชนะมาได้3ครั้งแพ้2ครั้งและเสมอ2ครั้งนะครับพบกันครั้งล่าสุดเมื่อปี 2023 ครับก็เสมอกันไปนะครับในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกด้วยสกอร์0-0นะครับส่วนโครเอเชียก็เอาชนะไปได้2ครั้งนะครับมาดูการทำเงินของทั้ง2ทีมนี้ครับที่เคยพบกันมาสเปนครับเปิดราคาต่อมาทั้งหมดนะครับ7ครั้งทำเงินไปได้2ครั้งเสียไป4ครั้งและเสมอไป1ครั้งนะครับสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป4ครั้งต่ำไป2ครั้งไม่มีผล1ครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของสเปนครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของสเปนนะครับชนะมา3ครั้งแพ้1ครั้งและเสมอมา1ครั้งนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือมานะครับในรายการกระชับมิตรเมื่อวันที่9ที่ผ่านมาด้วยสกอร์5-1นะครับมาดูการทำเงินของสเปนกันครับสเปนครับเปิดราคาต่อมาทั้งหมดนะครับ5ครั้งทำเงินไปได้2ครั้งเสียไป3ครั้งนะครับก็สูงต่ำจบเกมสูงไป4ต่ำไป1นะครับมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของโครเอเชียครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของโครเอเชียนะครับชนะมา4ครั้งและเสมอไป1ครั้งล่าสุดก็ออกไปเอาชนะทีมแกร่งอย่างโปรตุเกสมานะครับในรายการกระชับมิตรเมื่อวันที่8ที่ผ่านมาด้วยสกอร์1-2มาดูการทำเงินของโครเอเชียครับโครเอเชียครับเปิดราคาต่อมา4ครั้งและราคารอง1ครั้งทำเงินไปได้3ครั้งเสียไป2ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป3ครั้งต่ำไป2ครั้งนะครับคู่นี้ครับวันนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่ทีมสเปนต่อครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับมาดูความพร้อมของทางสเปนกันครับกระทิงดุสเปนนะครับขุมกำลังหลักที่เรียกมาอยู่กันครบเลยนะครับโดยไม่มีใครเจ็บหรือถอนตัวออกไปในช่วงอุ่นเครื่องก่อนยูโร 2024 โดยเกมนี้ครับเตรียมส่งลามีนยามานดาวรุ่งวัย 17 ปีจากบาร์เซโลนาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและถือเป็นแข้งประวัติศาสตร์เพราะมีอายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับขณะที่แข้งเก่าที่ลงประคองทีมก็มีดานี่คาบาคาวแบ็คขวาจากเรอัลมาดริดเอเมริกลาป็อกอดีตประการหลังแมนซิตี้โรดี้ห้องเครื่องจากแมนซิตี้และอัมบาโลโมราต้ากองหน้าจากแอตมาดริดก็พร้อมสำหรับเกมค่ำคืนนี้ด้วยเช่นกันนะครับคาดว่าสเปนครับจะมาในระบบ 4-3-3 โดยจะมี3ประสานแดนกลางอย่างโรดี้ฟาเบียสหลุยและดานิสโอโมคอยเก็บบอลและสนับสนุน3แดนหน้าอย่างลามีนยามานอันบาโลโมราต้าและนิโก้วิลเลียมที่จะต้องคอยประสานงานกันทะลวงประการหลังของคู่ต่อสู้ให้ได้ในคืนนี้นะครับมาดูความพร้อมของทางโครเอเชียครับโครเอเชียครับเตรียมส่งผู้เล่นตัวเก่าลงสนามเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นลูก้าโมดิชมาเซโลโบสโซวิชและมาเตโอ โควาชิช3กองกลางขาประจำขณะที่แดนหน้าก็ยังเป็นตัวเดิมๆจากทัวร์นาเมนต์ก่อนๆอย่างบูโน่แพ็คโควิชอังเดคาเมลิตนะครับรวมถึงอีวานเปเรซิชเช่นเดียวกันกับแนวรับก็จะวางเป็นโดมากอสวีดาจับคู่กับยอสโกกวาดิโอนเซนเตอร์แบ็กจากแมนซิตี้ก็น่าจะพร้อมลงในเกมวันนี้เช่นกันครับคาดว่าครับตามหมากรุกน่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันกับกระทิงดุโดยมีลูก้าโมดิชมาเซโลโบสโซวิชและมาเตโอโควาชิช3แดนกลางที่ต้องคอยสนับสนุน3ประสานแดนหน้าอย่างอังเดคามาลิตบูโน่แพ็คโควิชและอีวานเปเรซิชที่ต้องประสานงานกันในการทำสกอร์ค่ำคืนนี้ครับทัศนคติครับสเปนครับชื่อชั้นอาจจะเหนือกว่าแต่ต้องยอมรับว่าคุณภาพนักเตะไม่ได้สูงส่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับอย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังมีรูปแบบการเล่นที่คงเอกลักษณ์เท้าสู่เท้าซึ่งใครก็แย่งบอลยากครับขณะที่คู่แข่งอย่างโครเอเชียครับก็เคี่ยวลากดินอยู่แล้วในบอลทัวร์นาเมนต์ที่มักเข้ารอบลึกอยู่ตลอดเวลาประกอบกับเกรดนักเตะที่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับแม้บางรายอายุเริ่มเยอะแล้วทว่านัดแรกนี้ครับสภาพร่างกายยังสดจึงน่าจะบดกับกระทิงดุแบบไม่เป็นรองแน่นอนครับนอกจากนั้นตลอด5ครั้งหลังสุดที่ทั้งคู่เคยเผชิญหน้ากันมาปรากฏว่าโคแอตผ่านให้สเปนเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นดังนั้นชั่งน้ำหนักกับราคาครึ่งควบลูกวางตามหมากรุกที่เก่งบอลทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วโดยเฉพาะเวลาเจอทีมใหญ่น่าจะแบ่งแต้มกันเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วครับผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางรองโครเอเชียครึ่งควบลูกราคานี้ไม่ต้องกลัวครับยิงกันไม่เยอะอย่างแน่นอนในคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่3เลยนะครับศึกฟุตบอลโลกยูโร 2024 เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอิตาลีทีมอันดับ 9 ของโลกพบกับทีมชาติแอลเบเนียทีมอันดับ 66 ของโลกลงเตะกันที่สนามซิกแนลเอนดูนาพาร์คสนามของบูรุเซียดอร์ทมุนด์ลงเตะกันเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกันของทั้ง2ทีมนี้นะครับการพบกันของทั้ง2ทีมนี้นะครับเคยพบกันมาแล้ว4ครั้งอิตาลีก็เอาชนะไปได้ทั้งหมดครับ4ครั้งโดยพบกันครั้งล่าสุดเมื่อปี 2022 ก็เป็นอิตาลีนะครับที่เอาชนะมาได้โดยการออกไปเยือนในรายการกระชับมิตรด้วยสกอร์1-3นะครับมาดูการทำเงินของทั้ง2ทีมนี้ครับที่เคยพบกันมาอิตาลีครับเปิดราคาต่อมาทั้งหมดนะครับ4ครั้งทำเงินไปได้2ครั้งแพ้ไป2ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป1ครั้งต่ำไป3ครั้งนะครับมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของอิตาลีกันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของอิตาลีนะครับชนะไป3ครั้งและเสมอ2ครั้งล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะบอสเนียมานะครับในรายการกระชับมิตรเมื่อวันที่10ที่ผ่านมาด้วยสกอร์1-0มาดูการทำเงินของอิตาลีกันนะครับอิตาลีครับเปิดราคาต่อมาทั้งหมดนะครับ5ครั้งทำเงินไปได้1ครั้งและเสียไป4ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป1ครั้งต่ำไป4ครั้งนะครับมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของแอลเบเนียกันครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของแอลเบเนียนะครับชนะมา2ครั้งแพ้2ครั้งและเสมอ1ครั้งล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะอาเซอร์ไบจานมานะครับในรายการกระชับมิตรเมื่อวันที่8ที่ผ่านมาด้วยสกอร์3-1นะครับมาดูการทำเงินของแอลเบเนียกันนะครับแอลเบเนียครับเปิดราคาต่อมา3ครั้งและราคารองไป2ครั้งทำเงินไปได้2ครั้งและเสียไป3ครั้งนะครับสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป2ต่ำไป3นะครับคู่นี้ครับคืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่อิตาลีต่อ1ลูกควบนะครับสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับมาดูความพร้อมของทางอิตาลีกันครับทัพอันซูรี่อิตาลีของกุนซือโลซาโนสปัตเลติทีมแชมป์เก่าพวกเขาเตรียมจัดกำลังชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงบูประเดิมเกมแรกทันทีเลยนะครับซึ่ง มีแข้งเก่าจากชุดที่คว้าแชมป์อยู่ในทีมด้วยเช่นกัน โดยการจัดทัพคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยกลางจะวางเป็นโจจินโยคอยปั้นเกม ขณะที่แนวรุกจะวางเฟเดริโกเคียซ่าแข้งจากสโมสรยูเวนตุสคอยปั้นเกมร่วมกับดาวิเดฟันเตซี่มิดฟิลด์ตัวรุกจากอินเตอร์มิลานคอยสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างจานลูก้าสคามักกากองหน้าที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาหมาดๆกับอตาลันตาพร้อมลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับมาดูความพร้อมของทางแอลเบเนียกันนะครับทางฝั่งของทีมชาติแอลเบเนียนะครับภายใต้การทำทีมของซินวินโยพวกเขาเรียกขุมกำลังชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงบูในเกมนี้นะครับแต่จะไม่มีกองหน้าตัวสำคัญอย่างโซโคนซีคัตเลซี่ที่ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปก่อนหน้านี้แล้วโดยการจัดทัพคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ในคืนนี้นำทัพมาโดยแบรัสชิมซิตี้แนวรับกัปตันทีมแชมป์ยูโรป้าจากอตาลันตาขณะที่แดนกลางจะวางเป็นยาซีฟาดิดอาซานีเนดิมไบลามีและทัวลองเซเฟลี่คอยปั้นเกมร่วมกันและสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอาร์มันโดโบยาลงบูในเกมนี้ด้วยนะครับทัศนคตินะครับทัพอิตาลีพวกเขาเป็นทีมแชมป์เก่าในรายการนี้และแน่นอนว่าประสบการณ์ที่เหนือกว่าฝั่งของเอลเบเนียค่อนข้างสูงเลยทีเดียวโดยเกมวันนี้เรทราคาเปิดมาให้อิตาลีเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีสุดครับเพราะอิตาลีชุดนี้ครับผัดใบมาหลายคนและแต่ละคนก็ทำผลงานได้ดีในนามสโมสรโดยจะมีผู้เล่นจากชุดคว้าแชมป์ครั้งที่แล้วมาด้วยบ้างแต่แน่นอนว่าขุมกำลังยังคงลงตัวและกลมกล่อมทำให้แนวทางการเล่นยังคงหวือหวาเช่นเดิมเราจะเห็นได้จากช่วงเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาดังนั้นเกมวันนี้มองว่าเอลเบเนียน่าจะเน้นตั้งรับแบบมีวินัยและรอสวนกลับน่าจะทำให้พวกเขาสู้กับอิตาลีได้ไม่ค่อยดีแน่นอนครับและมองว่าถ้าอิตาลีชนะก็คงชนะขาดแน่ครับดังนั้นอยู่ต่อดีที่สุดครับผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางต่ออิตาลี1ลูกควบผลยังไงก็ออกมาบวกกันทุ่มๆครับคืนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ3คู่ที่ออกเอามาฝากวันนี้ถ้าชอบก็ตามได้นะครับไม่ชอบก็สวนได้นะครับไม่ว่ากันหากใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมเป็นบอลสดบอลสเต็ปก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ @abb88 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ่องด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ทีเด็ดอ่องดีเคอาร์ตหรือแฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะและขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ